สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
โฮซอนออโต้ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% สัญชาติจีน ได้จดทะเบียนในประเทศไทย ในชื่อโฮซอน New Energy Automobile จำกัด และเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยบริษัทแม่โดยตรงจากประเทศจีนครับ และก่อนหน้านี้ครับ ก็ได้เปิดตัว Neta V รถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรกในไทยไปแล้ว เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2022 ที่ผ่านมา ในราคา 549,000 บาท รวมถึงยังเป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Neta Auto Thailand จำกัด จับมือกับบางชัน General Assembly เพื่อประกอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่โรงงานประกอบรถยนต์บางชัน ในนิคมอุตสาหกรรมบางชันด้วยครับ อีกทั้งก่อนหน้านี้ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีนสำหรับ NETA GT Sport Coupe ไฟฟ้า 2 ประตู ที่นั่งแบบ 2+2 ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% โดยมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบคู่ ที่ให้พละกำลัง 462 แรงม้า พร้อมวิ่งได้ไกล 580 กิโลเมตร ที่มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 178,800 หยวน ถึง 226,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ 890,000 บาท ไปจนถึง 1,120,000 บาทด้วยครับ แต่ล่าสุดครับ ทางค่าย Neta Auto Thailand จำกัด เตรียมจะนำ NETA GT ตัวจริงมาโชว์ตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคม พศ 2556 ก่อนจะเปิดขายจริงในช่วงต้นปี 2024 ครับสำหรับงานดีไซน์ภายนอกของ NETA GT จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาในสไตล์รถสปอร์ตคูเป้ท้ายลาก ตัวรถออกแบบดีไซน์ที่ไม่มีกระจังหน้า มีเพียงช่องรับอากาศขนาดใหญ่ที่กันชนด้านหน้า เสริมความโฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับของรถสปอร์ต ด้วยการติดตั้งสเกิร์ตสีดำรอบคัน ที่ชายกันชนด้านหน้าและด้านข้าง รวมไปถึงด้านท้าย และมาพร้อมชุดไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ทรงเรียวยาว โดยที่ NETA GT คันนี้จะมีขนาดและมิติตัวถังที่มีความยาว 4,715 มิลลิเมตร กว้าง 1,979 มิลลิเมตร สูง 1,415 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,770 มิลลิเมตร พร้อมกับติดตั้งล้ออลลอยขนาด 19 นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด 245/45 R19 ขณะที่ภายในห้องโดยสารของ NETA GT จะได้รับการตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนตามจุดต่างๆ ทั้งที่คอนโซลหน้า คอนโซลกลาง และรองรับได้ทั้งหมด 4 ที่นั่ง และตัวเบาะนั่งคู่หน้าจะมาในทรงสปอร์ต พร้อมตีตราสัญลักษณ์ NETA ไว้ที่พนักพิงศีรษะ และจะได้รับการติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 17.6 นิ้ว หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ จะเป็นแบบดิจิตอลที่ถูกวางแบบลอย อยู่ด้านหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape และมาพร้อมคันเกียร์ที่อยู่ด้านหลัง โดย NETA GT จะมากับขุมพลังที่มีเลือก 3 รูปแบบครับ คือ Standard Range และ Long Range ที่มากับระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัว ที่ให้พละกำลัง 231 แรงม้า ที่มากับแบตเตอรี่ขนาด 64 กิโลวัตต์อาวและ 74 กิโลวัตต์อาวตามลำดับครับ ทำให้สามารถวิ่งได้ไกล 550 กิโลเมตร ถึง 660 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน CLTC พร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังครับ และในรุ่น All Wheel Drive ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว จะให้พละกำลัง 462 แรงม้า ที่มากับแบตเตอรี่ขนาด 78 กิโลวัตต์อาวทำให้สามารถวิ่งได้ไกล 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน CLTC พร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยจะมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 3.0 วินาที และสามารถทำความเร็วได้สูงสุด 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยครับ และสำหรับ NETA GT รถสปอร์ตคูเป้ไฟฟ้า 2 ประตู ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ที่เตรียมจะทำตลาดในเมืองไทยเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นนั้น ทางค่าย NETA เคยประกาศว่าจะเป็นรถสปอร์ตคูเป้ไฟฟ้าที่มีราคาให้คนไทยเข้าถึงได้ง่ายนั้น จะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เราต้องมารอลุ้นกันในช่วงต้นปี 2024 นี้ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ครับครับ